ปีนี้เนื่องจากเป็นปีที่เราเริ่มกลับไปท่องเที่ยวแล้ว เพราะฉะนั้น สินค้าอันหนึ่งซึ่งปีก่อนๆไม่ได้แต่ปีนี้จะได้คือเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเพื่อไปท่องเที่ยวใช้ช้อปดีมีคืนได้นะครับ แต่ว่าปั๊มน้ำมันนั้นต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
มาตรการของ ภาษีและค่าธรรมเนียมก็จะมีข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของ มาตรการช้อปดีมีคืนนะครับปี 2566 นะครับซึ่ง วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบในเรื่องของกฎกระทรวงนะครับจะต้องออกเป็นกฎกระทรวงนะครับ ซึ่งมูลค่าการหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าและบริการตามจำนวนที่จ่ายจริง ไม่เกิน 40,000 บาทนะครับไม่เกิน 40,000 บาทแยกเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ค่าซื้อสินค้าและบริการในส่วนที่มีใบกำกับเป็นตัวกระดาษกับ หรือที่เป็นใบกำกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับนั่น 30,000 แรก ส่วน 30,000 ส่วนอีก 10,000 นั้นก็เป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวนะครับ 10,000 แต่ว่าถ้าหากผู้ซื้อสินค้า พี่น้องประชาชนซื้อสินค้านั้นอาจจะซื้อเป็นใบกำกับอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่
ครับวงเงินเดิมเราจะอนุญาตที่ 30,000 บาท แล้วก็ต้องได้รับใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษครับที่กรมสรรพากรจะโปรโมทการใช้ e-tax invoice และก็ e-receipt นะครับเพราะฉะนั้นวงเงินจะเพิ่มขึ้นเป็น 40,000 บาทนะครับโดย 30,000 เนี่ย ใช้แบบเดิมได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะได้หมื่นที่4เนี่ย จะต้องไปซื้อในร้านค้าที่มีระบบ e-tax ทั้งหลายนะครับอันนี้จะเป็นการโปรโมทเรื่อง e-tax ของกรมสรรพากรซึ่งในปี 66 นี่ก็จะเป็นปีที่เราจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างจริงจังและเต็มรูปแบบ หลักเกณฑ์กติกาต่างๆอะไรได้อะไรไม่ได้เนี่ยคุ้นเคยอยู่แล้วว่า เหมือนเดิมนะครับสินค้าที่ ถ้าใช้แล้วมีการมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนั้นจะคือสินค้าในกลุ่มเป้าหมายเรานะครับสินค้าที่เป็นโทษมีภัยต่อสุขภาพพวกนี้เราก็ไม่สนับสนุนนะครับหรือว่าสินค้าที่ต้องใช้เป็นปกติวิสัยอยู่แล้วอันนั้นก็จะไม่อยู่ใน มาตรการนี้นะครับคือเราอยากให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราประเมินครับว่ามาตรการนี้รอบนี้น่าจะมีคนใช้งานประมาณสัก 1.4 ล้านคนนะครับจะมี เม็ดเงินที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจประมาณ 42,000 ล้านนะครับถ้าเทียบกับ ภาษีที่จะสูญเสียไปประมาณสัก 6,200 ล้านก็เชื่อว่าผลรวมต่อภาพใหญ่ของเศรษฐกิจอันนั้นจะเป็นสิ่งที่ กระทรวงการคลังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ